Ay assalamualaikum Yang mulia saudari, Ahok mula lah pakak mari, minta maaf nak bangun diri. เมื่อแผ่นดินไทยได้สามัคคี เล่าเพศภัยและสิ่งไม่ดี ก็ทุ่มตัวทั้งพื้นภูมิ มาเถิดพวกเรามาสามัคคี ต่อต้านสิ่งชั่วและพวกภัยรี ทั้งยาเสพติดและที่ผิดมากมี ก็เพื่อผู้มีดาความสุขี เพราะถ้าความนั้นดำไม่มี ก็ไรซึ่งพลังศักดิ์สิทธิ์ โซเกสตัวพลาหติ ประสานมือไว้ด้วยสามัคคี เพื่อกษัตริย์ศาสนาและภูมิ ขอดูอาสถาหติ โอควานทองของภูมิ รวมแรงพลังสามัคคี ต่อต้านภัยรีหมดสิ้นควานทอง โอ้ ปากกามากีปากกามากีโปลิกนิยาเสพติด ขอกล่าวคำ selamat กับท่าน ผู้ฟังทั้งหลายขอกล่าวคำสวัสดีพี่น้องทั้งหญิงและชาย ยินดีที่ได้มากับเพลงดิเกฮูลู เชิญมาชมมาดูดิเกฮูลูปัตตานี อาชีวะปัตตานีแหล่งรวมสารและศิลป์โรงเรียนเราสร้างคนให้รู้วิธีทำกิน ยาเสพติดเราไม่มีเรามีดิเกฮูลู เชิญมาชมมาดูดิเกฮูลูปัตตานี โรตีที่เราทำเรื่องลือแดนบุงงาตานี เราต่อต้านเฮโรอีนยาบาและกัญชา To be number one คู่กันดิเกฮูลู เชิญมาชมมาดูดิเกฮูลูปัตตานี พาณิชย์เราท่านนัดบัญชีเราไม่มี เราอย่าเราไม่ต้องเราแตะแต่ดนตรี เย็บผ้าทำอาหารเชี่ยวชาญดิเกฮูลู เชิญมาชมมาดูดิเกฮูลูปัตตานี เยาวชนไทยไทยก็รักเยาวชนไทยไทยก็ฮู เยาวชนไทยไทยก็รักเยาวชนไทยไทยก็ฮู โอ้ กืนเละมายีกลับมา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลเยาวชนบ้านเรา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลเยาวชนบ้านเรา
Ha terima kasih saudara yang mulia, eh saudari.
Ahok mula kita jumpa, ai nak goyaknya pula sekali. Ha. Ha. Habis patung, habis lagu, ai nak keceknya pula sekali. Habis lengah belum nyata, minta maaf nak bangun diri. Ha, muka gambar lah orang tengok, orang kampung dah pakat mari. Ha, ไอ้สวัสดีครับพี่น้องชนทั้งของอนัยตานีไอ้สวัสดีอาจารย์น้องสาวผิวขาวๆไอ้น่ารักดี
หยุดเลยนะอาบังเพราะตัวฉันไม่ขอญาติดี ท่าทีคล้ายขี้ยาเมายาบ้าหรือเปล่าละเนี่ย
ให้ตาดอกทางกัญชาอีกยาบ้าอะไรยาอี ตัวอาบังละada gila ada ada ดนตรี
ไม่เชื่อหรอกอาบังเพราะไม่แน่แกสูบบุหรี่
ดูถูก
แน่จริง not smoke เน้นสมายสิคะคุณพี่ รอยยิ้ม
ให้ตอนเลยละได้ใจร้ายไม่เชื่อพี่ชายแสนดีดี มีเล่าอะไรกันแล้วไม่แต่ละมาดัดฮาตี
ปอซอละถือไหมหรือเที่ยวไปทำบัตรสี
ฮาบะโป กัด
มัสยิดน่ะเข้าบ้านอย่าเที่ยวกลางเมาแล้วตี
เราไม่ดื่มดื่มน้ำชายาไม่เล่นอะเล่นดนตรี อาบังชอบร้องอาบังชอบเล่นดิเกฮูลูฮารุมะกีตา
เสียงอาบังคล้ายอาแยใกล้สิแงะอะแหนะคุณพี่
เสียงอาบังนี่น่ะโอ้ย
หรือไม่กระบือออกลูกฟังไม่ถูกดูไม่ดี
ไอเสียงอาบังออกจากหวานเหมือนน้ำตาลและไม่ต้องยาอี To be number one คือความฝันและอาบังคนนี้
ฝันบางคงฝันร้ายฝันว่าได้สูบบุหรี่แล้วนอนรอวันตายวันนรกร้ายนะพี่
เด้จ นี่ดอกไม้มีความหมายลีลาวดีโอ้ ดอกไม้มีความหมายลีลาดอกสีขาว
ลั่นทมมีความหมายจำเอาไว้ผู้ชายดีๆ
จำเอาไว้พวกเรา
เหล้ายาพาระทมให้ตรอมตรมไร้ศักดิ์ศรี
ไอตัวอาบังตั้งใจเรียนอย่าพาเพียงเพื่อชีวี
จริงเหรอ
อากรียออย่าสู้ตายเพื่อจะได้น้องสักที
ทำงานสุจริตอย่าทำผิดขายยานะพี่
แน่นอนอยู่แล้วคุณน้อง
ยาเสพติดกินแล้วตายขายก็ตายประหารชีวี
นะน่ากลัวนะ อย่างงั้น ไปเธอเดียวจะช้าต้องขอลาไปเรียนเดี๋ยวนี้
อ๋อเราเป็นนักเรียน
ใช่ ขอกล่าวสุลมัตตีงาลาแล้วน้องพี่
ขอกล่าวคำลาบอกว่าสวัสดี หากมีวาสนาพวกเรามาพบกันอีกที